ท่านประธานคะ นี่เป็นพนักงานที่ผ่านคัดเลือกในวันนี้ค่ะ ท่านประธานลองพิจารณาดูนะคะ
เอาคนนี้ แล้วผมมาฝากคุณดูแลพนักงานใหม่หน่อยนะอย่าปล่อยให้เธอออกจากงานนี้
<coughs> รับทราบค่ะ เอาล่ะทุกคน โปรเจกต์วันนี้ที่เราจะทำกันนะก็คือทำกับ
หัวหน้าคะ
เธอมาพอดีเลย วันนี้เป็นวันทำงานวันแรกของเธอใช่ไหม ตามธรรมเนียมแล้วเนี่ย เธอต้องเลี้ยงกาแฟเพื่อนๆทุกคน
เย้ คาราเมลแมคคิอาโต้หวาน25น้ำแข็ง
ภายในวันนี้งานต้องเสร็จ ฉันส่งในเมลให้เธอเรียบร้อยแล้ว
ไม่ว่าจะเจออะไร ฉันจะต้องสู้เพื่อลูกของฉัน
อะไรนะคะ นี่อาเธอร์ไม่สบายอีกแล้วเหรอ ป้าพาเธอออกไปเที่ยวแล้วใช่ไหม งั้นป้ารีบพาเธอเนี่ยกลับบ้านแล้วก็ปิดหน้าต่างไว้นะคะ ลมมันจะได้ไม่เข้าอีกอะแล้วก็หาผ้าห่มหนาๆมาคลุมไว้ด้วยนะ เดี๋ยวไข้ก็ขึ้นอีกอะค่ะ หนูให้เงินเดือนป้าเดือนละ18,000เลยนะ ทำไมป้าไม่ดูแลลูกหนูให้ดี
ไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นไข้เนี่ยไม่ควรคุมตัวให้เหงื่อออก ส่วนประตูหน้าต่างเนี่ยต้องเปิดทิ้งไว้ให้อากาศถ่ายเท แล้วก็เอาถุงน้ำแข็งประคบหน้าผากแล้วก็ใต้วงแขนให้น้องด้วยนะคะ
ป้าน่ะ ปิดหน้าต่างปิดประตูบ้านให้เรียบร้อยแล้วนะ
โอเคค่ะ ฉันขอบคุณเธอมากเลยนะ
ขอบคุณนะคะ
โน้ต เธอเห็นฉันแล้วใช่ไหม การที่จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ย มันไม่ง่ายเลยนะ ตอนนั้นฉันทะเลาะกับสามี เราสองคนก็เลยหย่ากัน ฉันว่าการที่จะเลี้ยงลูกตัวคนเดียวเนี่ย เธอลองคิดดูดีๆนะ หรือมองฉันเป็นตัวอย่างก็ได้ ฉันเคยฝันว่า ฉันอยากจะทำงานไปด้วย แล้วก็เลี้ยงลูกไปด้วยอย่างสบายใจ แต่สุดท้ายฉันก็ทำได้ไม่เต็มที่อะ
ฉันรู้ว่ามันยาก แต่เพื่อลูกฉันทำได้ทุกอย่าง
คุณลิซ่าครับ ไปดีกว่า
นี่นุช ฉันถามเธอจริงๆเถอะ เธอมีเรื่องอะไรกับคุณเทนเขาหรือเปล่าอะเพราะว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเธอเนี่ย คุณเทนเขาเป็นคนสั่งมาหมดเลยนะ ฉันว่าเธอเองก็อย่าทำให้คนข้างบนเขาไม่พอใจดีกว่านะ เพราะยังไงเขาคือประธานบริษัทอะ
โอ้ย ถึงเวลาเลิกงานก็กลับบ้านเลยเว้ย ชีวิตแม่เลี้ยงเดี่ยวนี่ดีจังเลยเนาะ
วันนี้ฉันทำงานเสร็จแล้ว
โอ้โหโน้ตนี่มันศตวรรษที่21แล้วใครเขาจะเลิกงานตรงเวลากันล่ะ
เฮ้ยโอโซน มึงอย่าไปว่านุชเขาดิวะ นุชอาจจะอยู่บ้านเลี้ยงลูกนานน่ะจนลืมว่าชีวิตการทำงานจริงๆมันเป็นยังไง
อ๋อ
ฉันว่านะคนอย่างเธอเหมาะกับการกลับไปเลี้ยงลูกที่บ้านดีกว่า
จริง
วันนี้ฉันทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่พวกคุณวันๆไม่ทำอะไรเลย พอเลิกงานงานก็ไม่เสร็จเลยแซงว่าทำงานหนักกันไง
เธอพูดอะไรของเธอวะโหยังมาทำเป็นปากดีหน่อยเลยอย่างเธอเนี่ยแค่เอาลูกเป็นข้ออ้างในการกลับบ้านมากกว่าชีวิตตัวเองยังไม่รอดเลยโหขนาดพ่อของลูกยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเป็นใครอ่ะ มีสิทธิ์อะไรมาสอนพวกเราวะ
นี่คุณ
ผมเป็นพ่อของเด็กเอง
โอ้คุณฟีฟ่าอะไรครับ
นุชผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าคุณไม่ต้องมาทำงานหรอกหรือถ้าคุณมีปัญหาอะไรเนี่ย บอกผมได้เลยนะ คุณผู้ชายครับ
ครับ
ทีนี้คุณนุชกลับบ้านได้หรือยังครับ
อ๋อกลับได้เลยครับมันเวลาเลิกงานแล้ว <laughs> ให้โอทีเป็นเรื่องของพวกผมเอง
เชิญครับ
โอ้คุณเทนสวัสดีครับ
บริษัทรับพวกคุณเข้ามาไม่ได้ให้มาอู้งานหรือว่านินทาชาวบ้าน ไปฝ่ายบุคคลแล้วก็ลาออกเองซะ
คุณเทนครับฟังผมอธิบายครับคุณเทนคุณเทน
คุณฟีฟ่าคะ ฉันขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะที่ช่วยฉันอีกครั้งอะ
คุณยังไม่ชินกับงานตำแหน่งใหม่ใช่ไหมครับ นี่คือแผนงานใหม่ครับคุณลองไปฝึกดูนะ เดี๋ยวผมจะจัดงานวันเกิดลูกสาวผมเสร็จแล้วเนี่ยคุณส่งผมโดยตรงเลยนะ
ค่ะ
ผมเชื่อใจคุณนะครับเดี๋ยวมีเวลาว่างผมจะพาคุณไปเจอลูกสาวผม เพราะว่า เขาต้องชอบคุณแน่ๆเลย
ขอบคุณนะคะ
นุช
คุณเฮนมีอะไรหรือเปล่าคะ
ยิ้มให้เขานี่ดูมีความสุขมากเลยนะแล้วตอนอยู่กับผมอะ
คุณฟีฟ่าไปกันเถอะค่ะ
นี่ จะไปไหน
คุณทำอะไรอ่ะ คุณฟีฟ่าเขาจะพาฉันไปเจอลูกสาวลูกค้าที่ฉันต้องดูแลรอบนี้ฉันต้องออกไปทำงานนอกสถานที่
ผมไม่ให้คุณไปคุณจะคุยไหนก็คุยที่บริษัทนี่แหละ
ไม่จำเป็น คุณจะสั่งงานหรือจะแกล้งอะไรฉันอีก คุณฟีฟ่าคะไปกันเถอะค่ะ
ฮัลโหล
คุณเทนครับ ที่ผมไปสืบเรื่องคุณนุชเนี่ย ได้เรื่องแล้วครับ คุณนุชลาออกจากงานเมื่อ6 ปีที่แล้วเพื่อไปคลอดลูกครับ
6 ปีที่แล้ว อย่าบอกนะว่าเด็กคนนั้น ลูกของผมเหรอ
การแต่งงานไปอยู่ไกลบ้าน กับการแต่งงานที่อยู่ใกล้บ้าน ความแตกต่างจริงๆมันใหญ่มาก
นี่คุณ ผมถามจริงเหอะ ชีวิตคุณเคยมีเพื่อนบ้างไหมอะ
กลับมาแล้วค่ะ
มาแล้วเหรอ
เขาว่ากันว่าแต่งงานไปอยู่ไกลบ้าน มีเรื่องกับสามี10 ครั้งก็แพ้9 ครั้ง แม้แต่เพื่อนที่จะเข้าข้างก็ยังไม่มี
อ้าวระดากลับมาแล้วเหรอลูก นี่ ทะเลาะกันมาอีกแล้วละสิ
ถ้าครั้งนี้พี่แพทริกเขาไม่มาขอโทษหนู แม่ดูแล้วหนูจะไม่มีทางให้อภัยเขาเด็ดขาดอะแล้วก็อย่าหวังด้วยว่าจะได้ลูกไป
นี่ระดา แต่งไปอยู่บ้านสามีแล้วว่า จะกลับมาบ้านแม่บ่อยๆแบบนี้มันก็ไม่ดีนะ เดี๋ยวแม่ผัวเขาจะหัวเราะเยาะเอา
กล้าก็ลองดูสิไปแม่ โชคดีนะเนี่ยที่หนูเชื่อฟังแม่ แต่งงานใกล้บ้าน เวลามีปัญหาอะไรแม่ก็ยังช่วยได้ แต่ถ้าแต่งงานไกลบ้านเนี่ยสิ แม้แต่ที่ร้องไห้ที่ซุกหัวนอนก็ยังไม่มีเลย
และเมื่อผู้หญิงไปแต่งงานไกลบ้าน ถนนที่กลับไปบ้านพ่อแม่เหมือนจะกลายเป็นถนนที่ไกลที่สุด
แกเพิ่งแต่งงานไปอยู่บ้านสามี ยังไม่ต้องกลับมาบ้านพ่อแม่ช่วงตรุษจีนหรอก ปีนี้แกก็อยู่ฉลองปีใหม่ที่บ้านสามีไปแล้วกัน
หนูขอโทษนะแม่ ที่หนูไม่ค่อยได้กลับบ้านเลยอะ แต่ก็อย่างที่แม่ว่าแหละ ช่วงนี้หนูกำลังจะเตรียมตัวมีลูก ถ้าเดินทางไกลๆแล้วร่างกายมันรับไม่ไหวมันก็อาจจะไม่ท้อง
เฮ้ย เอาเหรอมาดิ มาดิ
หยุดเล่นกันได้แล้ว
แค่นี้ก่อนนะแม่
ก็ระดาแม่ระดาเป็นคนแกล้งผมก่อนนะ
หนักปุ๋ยเลย
แม่ครับ ผมขออุ้มหลานหน่อย
ระดา กินผลไม้ก่อนนะ
ขอบคุณค่ะพี่สะใภ้ แม่ป้อนหนูหน่อยสิ
เรานี่ ได้เลย
แม่ระดา มือก็ไม่ได้เป็นไรนี่ยังมาสั่งให้แม่ป้อนอีกโตจะมีลูกแล้วยังทำตัวเป็นลูกแหง่ไปได้
แล้วทำไมอ่ะ นี่ก็แม่หนูเหมือนกัน แล้วหนูก็เป็นลูกแท้ๆของแม่ด้วย อีกอย่างหนูก็อยู่บ้านตัวเองไม่ใช่บ้านคนอื่นสักหน่อย
แต่งงานแล้วถ้าเข้ากับบ้านสามีไม่ได้ จะกลับไปบ้านพ่อบ้านแม่ก็อายเขา ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็กลายเป็นคนนอกอยู่ดี
ต้มยำมาแล้วจ้า
ลูกสะใภ้เจ้านี่เป็นหยังบ่ฟ้าวมีลูกมีเต้าหึ ลูกชายเจ้าก็คือกัน คิดจังได ไปหาคนต่างถิ่นเป็นเมีย งามก็บ่งามเฮ็ดหยังก็บ่เป็น กินกับข้าวกับปลาคือหมู่ก็บ่ได้
กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็บ่ต้องกิน
พี่ไฟ ลุงเขาว่าอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกลุงเขากำลังชมหนูอยู่อะ
อยู่บ้านเราจะทำยังไงก็ได้นะลูกเนาะ
ใช่
อาดา เปิดประตูดิ เก่งมากไม่ใช่เหรอแน่จริงเปิดประตูดิ เปิดประตูดิ
พี่ไฟ ไม่ต้องเปิดค่ะ
ทำไมอะ
มีอะไรเหรอลูกฮะ
หลังจากที่หนูคลอดลูก พี่แพทริกเขาก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยอะแม่ เวลาเขาเจอปัญหาอะไร เขาก็ใช้อารมณ์ทำร้ายร่างกายทุบตีหนูตลอดเลยอะ
แต่งงานอยู่ใกล้บ้านจะมีความสุขแน่เหรอ เพราะต้องทนกับความน้อยใจไม่รู้จบ และมีความทุกข์ที่ไม่สามารถพูดออกมา
ในช่วงอยู่ไฟเนี่ยแม่พี่ไม่คิดจะมาช่วยหนูเลี้ยงลูกหน่อยเหรอ พี่ หนูเลี้ยงตัวคนเดียวมันก็ไม่ไหวนะอีกอย่างหนูก็ปวดเอวด้วยอะ
นี่ แม่พี่เขาไปเที่ยวอยู่จะเอาเวลาไหนมาดูหนูวะฮะ อ๋อแล้วอีกอย่างที่แม่พี่มาช่วยหนูเลี้ยงลูกเนี่ย เพราะเขาเป็นคนมีน้ำใจเว้ยถ้าเขาไม่ดูแลมันก็ไม่แปลกนี่
งั้นฉันขอเงินเพิ่มได้ไหมตอนนี้ค่าใช้จ่ายในบ้านมันก็เยอะมากเลยอะไม่พอใช้
เงิน เงิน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  อยากได้ใช่ไหม เป็นขอทานได้ไงวะวันวันขอแต่เงินเนี่ย นี่คิดว่าเงินพี่มันลอยจากอากาศอะ นอกจากเรื่องของเงินทำอะไรเองเป็นบ้างวะ
ฮะ ไอ้สารเลวนั่นมันกล้าลงไม้ลงมือด้วยเหรอเดี๋ยวมันเจอพี่แน่
พี่ไฟ ใจเย็น
อย่ายังไงก็ต้องอย่าแม่จะไม่ให้ระดาเจอแบบนี้อีกแล้วนะลูก